คนที่มีอาการทางจิตเนี่ย บางครั้งเขาก็ลุกขึ้นมาทำลายคนนะ แม่เป็นห่วงกรนะลูก
มีโอกาสที่อลิสจะทำแบบนั้น เพื่อความปลอดภัยของคนรอบข้าง อลิสก็ควรที่จะต้องอยู่ในโรงพยาบาลไปตลอดชีวิต
ดูละครมากไปหรือเปล่าคะ ผู้ป่วยทางจิตถ้าได้รับการรักษาที่ดีก็อยู่ร่วมกับคนอื่นได้ค่ะ อลิสเป็นอาสาสมัครช่วยดูแลผู้ป่วยซึมเศร้า ผู้ป่วยบางคนไม่ยอมเปิดใจกับคุณหมอ การได้คุยกับคนที่เคยเป็นโรคซึมเศร้าเหมือนกันช่วยได้ค่ะ อลิสก็เลยลองใส่ชุดแบบนี้เพื่อไปคุยกับพวกเขา เขาจะได้เห็นว่าเป็นพวกเดียวกัน พูดคุยสนิทใจไม่เครียดค่ะ
อลิสเคยป่วยเป็นโรคซึมเศร้าครับแม่ แต่ว่าตอนนี้หายแล้ว
งานวิจัยทางการแพทย์พบว่า ดอกไม้ที่มีสีสันสวยๆ ช่วยลดความเครียดลดความเศร้าได้นะคะ
เอากลับไปปักแจกันที่บ้านเถอะจ้ะ เห็นหลานสบายดี อาก็สบายใจ
อามนนี่เหมือนเดิมเลยนะคะ ปากไม่ตรงกับใจ